สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เคลียริ่งต้นขี้เหล็ก ก็วัชพืชพี่น้อง เพื่อจะ สร้างขยายถนน kobelco sk สองร้อยรุ่น เอส เอ็ม หรือว่า วาย เอส สิบห้าโอ้ ต้นใหญ่เลยเนี่ย โอ้ จะทำยังไงจะทำยังไง ต้องจับตาดูหน่อยครับ ขนาดยี่สิบเอ็ดตัน เจ โอ ไอ ขีด ที จี เค เจ็ด บี ฮายาบ้า ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร bucket ของเขา หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังมาเจ้าฮีโน่ครับ ออกมันเร็ว สองพันรอบต่อนาที โอ้ เอส เอ็ม ครับ สี่ล้านมิทอน อ๋อ ส่วนใหญ่ข้างทางเป็นต้นขี้เหล็กครับ แล้วก็ต้นกระถินนรงค์ ต้องค่อยๆลงไปเรื่อยๆครับ ลมแรง ปึ๊บ สังเกตนะครับ เอส เอ็ม ไม่มีไฟท้าย ก็ลดลดตรงนี้ไปนะครับ ค่าตัวเขาก็จะถูกลง นะครับกล้องหลังเติมน้ำมันแบบออโต้ นะครับ ลดเฟอร์นิเจอร์ไปห้าหกอย่าง โอ้ ตรงนี้ก็ทำนาได้นี่ <laughs> หว่านข้าวอะไรไปน้องแต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบอะค่อยค่อยๆทำมาค่อยๆทำ แต่ว่าต้นโอ้ต้นอะไรนี่ จามจุรีป่ะครับ ไม่มั่นใจครับพี่น้องว่าต้นอะไร อ่ะ ตรงนี้จะต้องโบกหนักครับ ต้องหยุดรถเลยแหละ สนใจ เอส เอ็ม นะครับ อริยะจัดให้ สี่มิล ลูกเล่นแพรวๆนุ่มสบายแข็งแรงนะครับ เร็วแรงประหยัดเป็นเลิศ อ๋อ ร้อยห้าสิบห้านี่ฮีโน่ ก็วันหนึ่งสามพันสามพันห้าสี่พันแล้วแต่ครับนะสองพันก็มี แล้วแต่งานพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นรถตลาดอีกค่ายหนึ่งโอ้ ขี้เหล็กครับน้องขี้เหล็ก โอ้ไม้นี่ไม้ใหญ่ครับนะ ดูต้นใหญ่โอ้ นี่เล็กครับนี่พี่น้องเห็นไหม บักเอฟเลย นู่นครับ เออแกก็ค่อยๆ กดเอาครับ เออ สึกทั้งตัวเลยครับ เค เจ็ด วี โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ากิ่งมันเยอะครับใบมันเยอะ นี่ ปัจจุบัน kobelco ก็ โอ้สาขาในสามสิบสอง โซนอีสานก็อุบลสุรินทร์ครับนะขอนแก่นโคราช เครื่องยนต์ก็ถือว่าในยุคก่อนๆนี่ใช้หกสูบนะครับ ใช้มิตซูบิชิ หก ดี สามหนึ่ง หก ดี สามสี่ จนมาถึง Mark Six Mark One ก็ หก ดี สามหนึ่ง ครับ Mark Three ก็ หก ดี สามหนึ่ง Mark Six นี่น่าจะ หก ดี สามสี่ Mark Five นะครับ แล้วก็มาใช้ฮีโน่ครับ เป็นหกสูบ direct แต่ว่ารุ่นรุ่นแปดนี่มาใช้สี่สูบครับ ใช้ฮีโน่เขามันเร็ว ก็ถือว่า จัดจ้านครับ โอ้ จะล้มไม้ใหญ่ตัวนี้ โอ้พอดีมันเอียงไปด้านโน้นครับ ไม่น่ามีปัญหา โอ้ ก็ต้อง ใส่กันสักตั้งแล้วครับเนี่ย เราจะล้มต้องไม่ให้รถอยู่ใกล้ครับ บันท้ายก็ ใหญ่ดีครับ ข้างใน แอร์เย็นกว้างขวาง เบาะนุ่มครับ เบาะลมเลย คนขับก็ไม่เมื่อย เหล็กแข็งแกร่งนะครับถ้าเทียบกับรุ่นแปด มีความประหยัดกว่าและแข็งแกร่งกว่า เหล็กเสริมความแข็งแกร่งครับนะไม่ว่าบูทสลัก มาเป็นร่มเลย แกจะทำยังไงครับ ต้นใหญ่ไว้ก่อน เล่นต้นเล็กๆก่อนครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ ต้นเครือครับนะ เล็กๆก็ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร เดี๋ยวปลูกเสริมมาเสร็จ สนใจนะครับร้อยสี่รุ่นสิบเอ็ด แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด หรือว่าสองหนึ่งศูนย์หรือว่า เอส เอ็ม หรือว่า มาร์คเทนนะครับก็มี